มาครับพบกันต่อเลยนะครับกับการรีวิวติดสติกเกอร์นะครับซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับ อี พี ที่แล้วนี้นะครับว่าง่ายแล้วนะครับนี่สองภาพเองแต่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับมาดู อี พี นี้นะครับเป็นภาพที่สิบสองกับสิบสามมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าสิบสอง สิบสามนั้นเป็นภาพอะไรนะครับมา ลุยเลยนะครับ นี่สิบสองโอ้ อย่าบอกว่า เอาละครับลุ้นนะครับ มีสิบสองอ่ะวางไว้ก่อนครับ และสิบสาม โอ้สิบสามหลายภาพอยู่ โอเคเลยนะครับ ลองวางดูก่อนนะครับ มาเรามีสแปร์หลายใบอยู่นะครับ โอ้ไม่มีสิมีแค่สองใบนะครับ นี่นะครับอ่ะมาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับว่าภาพนี้จะเป็นภาพอะไรนะครับลุ้นกันกับ ใบ ใบล่างก่อนครับหนึ่ง สองและสาม ว้าวมีใครทายถูกบ้าง ว่าคือใคร มีใครทายถูกไหมครับ เห็นแบบนี้ผู้หญิงแน่นอนครับนั่นก็คือบรูม่านะครับนี่ สาวสวยนะครับ ไหนลองทดสอบก่อนนะครับว่า ตรงหรือเปล่านะครับแต่เห็นขอบแล้วก็คือไม่ตรงนะครับทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวอันดับแรกเราจะลองดูด้านล่างก่อนนะครับเพราะว่าตัวขอบด้านล่างจะใหญ่นะครับ ลองดูอันอื่นว่ามีขอบเล็กหรือเปล่านะครับ มาดูอันนี้ เล็กไหมอ่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ จริงๆภาพนี้ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่นะครับแต่อันนี้อันบนจะใหญ่ไปนิดนึงงั้นมาลองดูอันที่สองแล้วกันนะครับ อันที่สองเป็นไงบ้าง โอ้ ขอบรอบๆรู้สึกว่าจะใหญ่เท่ากันหมดเลยนะครับ ใหญ่เท่ากันหมดเลยนะครับดังนั้นเรามาลุ้นกันกับด้านล่างดูบ้างนะครับว่ามีอันไหนที่ใหญ่เท่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ยังยังห่างไกลนะครับ จริงๆคู่แรกน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ คู่แรกน่าจะโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะใหญ่ ไม่สม ส่วนด้านบนนิดนึงแต่ว่า ดูภาพรวมแล้วน่าจะโอเคนะครับ ความยากมีอยู่ตลอดเลยนะครับ ขนาดสองภาพนะครับเนี่ย ขนาดแค่สองใบเอง เอาเป็นว่าผมเลือกภาพนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคไหมครับ นี่นะครับ อ่ะลุยเลย ตอนแรกผมว่าจะใช้ ไม้บรรทัดมาเป็นตัวคั่นเนาะ แต่ก็ไม่ได้มาอีกแล้วนะครับ งั้นเราก็ ลองดูครับ สายตาล้วนๆนะครับ เอาละครับติดสนิทไหม ยากทุกตอนเลยครับ ยากทุกตอน อือหือ โอ้โห ยากเอาเรื่องอยู่ครับทุกคน ยากเอาเรื่องเลย ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ถ้าจะเป็นแบบนี้ล่ะ จะเป็นไง อ่ะมา โอ้ขอบขวา ขอบขวาเยอะเลย นั่นไงเห็นไหมเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้วครับทุกคน นั่นไงเห็นไหมขอบขวามาแล้ว มันก็จะไปทางภาพเลย ก็ต้องไปแล้วครับ ทุกท่านคง คงบอกเอาอีกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เล็งอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายก็คือ นะ จริงๆเลยนะครับมัน ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบ หลายๆอย่างนะครับความชำนาญด้วยตัวช่วยด้วยนะครับ การตัดสินใจด้วยนะครับ คือน้ำลายแบบ อืม โอ้แล้วดูภาพสิ เหมือนจะไม่ตรงด้วยเนี่ยเห็นไหม พลาดแล้วผมไม่เป็นไรอะ พลาดไปแล้วนะครับนี่ ทำไมดูตัวนี้ไม่ตรงอ่ะ ใช่ไหมครับทุกคนนิดนึง นิดนึง ไม่เป็นไรครับยังไงก็ เรียบร้อยครับ ครับอ่ะเรามาดูประวัติของภาพนี้กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็บอกว่าเป็นบลูมานะครับบลูมาเป็นลูกสาวของเจ้าของบริษัทแคปซูล นะครับ Corporation นะครับ ซึ่งผลิตแคปซูลเธอทำให้เธอถนัดในเรื่องของวิทยาศาสตร์เครื่องจักรกล นะครับแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเลยทีเดียวนะครับในครั้งแรกที่ได้พบกับโกคูเนี่ยเธอก็ตั้งใจจะรวบรวม dragonball นะครับอัญเชิญเทพเจ้ามังกร ออกมาเพื่อขอผู้ชายดีๆให้เธอสักคน เธอเป็นคนที่ทำให้โกคูได้รู้เรื่องของดราก้อนบอลและชักนำโกคูออกสู่โลกกว้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือบรูมานะครับ คลิปต่อไปจะเป็นภาพไหน รอติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ